ฝันเห็นเทพเจ้ากวนอู ขอทำนายว่า จะมีโชคลาภมาถึงบ้านภายในเร็ววัน หรือญาติมิตรทางไกลจะมาเยี่ยม บางตำราก็ว่าจะได้ลาภลอย หรือมีโชคทางการเสี่ยง อีกตำราทำนายว่าจะได้รับโชคลาภทางชื่อเสียง จะได้รับชื่อเสียงที่ดีงาม ความฝันนี้อาจเกี่ยวข้องกับบุตรหลาน หรือคู่ครองของท่าน